ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับ channel ออม อิน love อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชี่ที่ซื้อมาใหม่จากตลาดนัดนั่นเองนะคะ จากตลาดบ้านเรานั่นแหละตลาดมารวยนั่นเองนะคะ ให้คลิปนี้พูดเบาหรือกล้องไม่โฟกัสกล้องไม่ชัดหรือ เสียงพัดลมรบกวนเสียงคนอื่นรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสกุชี่ที่เราซื้อมากันเลยเราซื้อมา1ชิ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ซื้อมาเป็นโดนัท Hello Kitty นั่นเองนะคะ ซื้อมาเลยนะคะ35 บาทค่ะ อันนี้ไม่ได้ซื้อในสำเพ็งนะ ของแม่แท้นะคะ ก็จะมีเกล็ดโรยนะคะ แล้วก็มี โบนะคะ นี่นะ แล้วก็จะทำแพ็กเกจนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ล็อกของเจ้าสกุชี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปแกะก่อนนะ ค่ะแล้วก็แกะออกเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาแกะออกพร้อมๆกันดีกว่าเนาะ โอ้โหเนื้อนิ่มมากอะ ตึ๊บตึ๊บ อันนี้ใช้กล่องสกุชี่ที่เราเก็บถ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามา เก็บแพ็กเกจนี้นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจมัน เราก็จะเก็บแพ็กเกจมันไว้นะคะ เรามาดูตัวสกุชี่กันเลย นี่ค่ะก็จะเป็นตัวสกุชี่คือแบบว่าข้างหลังเนียนมาก ยังไม่บีบค่ะจะรีบบีบไปไหนนี่ค่ะก็จะเป็นเกล็ดนะคะทำไมไม่อ่ะอันนี้มันแบบว่า มันโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเราขอดูกันนะ กลิ่นหอมมากค่ะ นี่นะเป็นแบบว่ามันเหมือนมันจะไม่ได้ตัดมาค่ะ มันจะเป็นซอส น่าจะเป็นซอสราดแล้วทีนี้ซอสราดเหมือนมันจะขาดนะคะ นี่ก็จะเป็นโบนะ นี่นะ นี่ตรงนี้ก็แบบเหมือนจะตัดไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีโผล่ขึ้นมานะ แล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาบีบกันเลยดีกว่า1 2 3โอ้สโลว์มากเลยค่ะ เรามาบีบตรงโบบ้าง สโลว์มากค่ะ บีบข้างหลังกันดีกว่า เราชอบเนื้อข้างหลังนะคะ เวลาเป็นบีบเหมือนจะโอเคมาก นี่นะคะ เราบีบตรงนี้นะคะ เราจะบีบให้ดู มันก็จะยุบนะคะ นี่ <coughs> นี่ค่ะจะยุบ ไหมมันจะยุบยุบ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะคะ ก็โรงงานเราได้ จับ ฉลากนะคะโรงเรียนเราก็ด้วย ที่ป่าเราก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ เพราะวันปีใหม่เราไม่ได้ไปโรงเรียนนั่นเองนะคะ นี่นะคะนุ่ม slow มากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ปีใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ บ๊ายบาย